รถราคาดีๆ แต่จัดทรงลงล้อมาให้แล้วอย่าง Toyota Vios นะคะหรือเขาเรียกกันว่าเจ้าเห็บหมานะ ชื่อที่พี่ๆพี่ๆหลายๆคนเรียกกันนั่นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนนะกำลังมองหา TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี ตัวนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าราคาดีมากๆเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้อยู่กับเซลล์แอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto ค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะคะว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะ อันนี้นะจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆท่านไหนกำลังเล็งอยู่หาอยู่นะ สอบถามได้เลยนะคะ มาค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลย ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะ เหลี่ยมสันคมชัดเลยได้เป็นสีขาวสภาพสวยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector ค่ะ ด้านหน้านะ สภาพสวยนะคะ พร้อมกับป้ายทะเบียน หก กไก่ถอถุง ห้าหกแปดหนึ่ง ค่ะ มาต่อเลยค่ะสำหรับตัวล้อค่ะ ได้เป็นล้อแม็กสีชาแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้นะ ปรับโช้คโหลดเตี้ยมาให้พี่ๆด้วยนะคะ พี่ๆได้รถแต่งไปใช้งานกับราคาดีมากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับกระจกมองข้างค่ะ หรือกระจกหูช้างนะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถค่ะ นะคันนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในก่อนเลย นะคะสำหรับภายในตัวนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงค่ะ ได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานค่ะ แอร์อนาล็อกพร้อมกับเกียร์ออโต้แล้วก็เบรกมือแบบสายนะคะ ตัวเบาะค่ะ ได้เป็นเบาะสีดำนะคะ เบาะผ้าค่ะ สภาพถือว่าสวยเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ มี Defi มาให้พี่ๆแล้วนะคะห้าตัวด้วยกันเลยพี่ๆนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเสียตังค์เพิ่มเลยนะคะ คันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาชมโครงสร้างคันนี้กันสักหน่อยนึง เดี๋ยวจะบอกว่าราคานี้โครงสร้างเป็นอย่างไรนะคะ โครงสร้างนะคะ กระดูกงูเดิมโรงงานนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแน่นๆสวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับหัวน็อตนะคะเสาบีไม่มีร่องรอยการแกะการไขไม่มีร่องรอยการขยับนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์ลมยางแบบนี้ มาต่อค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ เพดานค่ะ ไม่มีร่องรอยยันเจิมไม่เลอะไม่เปื้อะไม่เปื้อนนะ legroom วีออสนะ กว้างๆเลยนั่งสบายค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะ อันนี้เดี๋ยวสปาเพิ่มเติมให้นะ รถเพิ่งเข้ามาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันสักนิดนึงค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกบานท้ายค่ะ ได้เป็นกระจกเดิม โรงงานเลยนะคะ เส้นไล่ฟ้าถือว่ายังชัดอยู่นะ นี่กระจกโตโยต้าเดิมเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ อยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์ค่ะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector เองนะคะ ได้เป็นรุ่นย่อยตัว E แบบนี้เลยอยู่ด้านขวามือ และตัวนี้นะได้ท่อนะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วท่อดังๆเลยนะ ด้านบนนะคะ ลืมแจ้งไปนิดนึงมี roll bar ด้านในให้ด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ชมภายในกันสักหน่อยนะคะสำหรับด้านท้ายสัมภาระนะคะ ท้ายสัมภาระค่ะ นี่เลยผ้ายางรองมีให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ท้ายนะจุจุเลยสำหรับ วีออส ค่ะ หัวน็อตท้ายนะคะไม่มีร่องรอยการแกะการขยับหรือว่าการไขเลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ สภาพสวยๆก้านเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะแจ้งรุ่นแล้วก็ราคาสำหรับเจ้าโฉมนี้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับโฉมเขาเรียกว่าน้องเห็บหมาเนาะสำหรับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี สีขาวคันนี้ได้ล้อแม็กนะคะดิฟฟี่พร้อมกับ roll bar แล้วก็ท่อดังๆไปใช้งานเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก ค่ะ หรือว่า add ไลน์เข้าเบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก ก็ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะพี่ๆ ราคาดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ รีบตัดสินใจนะ